สวัสดีครับ สวัสดีครับนะ สวัสดีค่ะนะลูก มา มาได้มนกับหลานน้อยนะฮะ ก็ไปเอาเห็ดมาแล้วก็เก็บผักในสวนค่ะ แล้วก็จะไปแกงเห็ดนะครับ ไปแกงเห็ดสู่กินกันนะครับ แม่หยอปางแล้วก็ลูกชาย แล้วก็จะมีน้องน้ำอุ่นนะครับเนาะ นั่นคือเป็นเห็ดโคนค่ะ เห็ดโคน แกงผักแล้วก็ฟักทองน้อยนะครับ ตอนนี้ฝนก็จะตกแล้ว เราก็ไปเก็บผักกันก่อนดีกว่า มาเลยมา เอาเหอะ มาหาเก็บตังบ่อปลาเนี่ย มาตังนี้แหละ เร็วมาลูก นี่ไหน มา เก็บมาเนี่ย ก็เอาหมอกกันเหลืองๆ น่ะ เอาหัน หันนั่นน่ะ ลูกมีกันนี่ เหลืองๆ เนี่ย เอาอะ นี่ผักสวนครัวนะ สวนบ้านมนนะคะ ก็เดี๋ยวแกงผัก แล้วก็จะมีมะระหวานด้วยค่ะ โอ้ย เอามาปอกกินอันนี้ก็ไม่เร็วก่อนนี่ เพราะว่ายังไม่เคยชิน ยังไม่เคยชินกับกล้องเท่าไหร่นะครับ เจ้าที่ค่ะก่อนเลย เจ้าที่ค่ะยัง เจ้าที่ค่ะเนี่ย เร็วๆ เจ้าที่ค่ะ นั่นแหละ เจ้าที่ค่ะเนี่ย แม่มนก็จะเตรียมการล้างผักแล้วก็จะแกงแล้วนะครับ แกงเห็ด แกงเห็ดโคนใส่ผักนะฮะ เดี๋ยวล้างก่อน เดี๋ยวมนจะขอเวลาล้างผักก่อนค่ะ ล้างเสร็จแล้วมนก็จะต้องผิดเห็ดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถึงจะ อาจารย์อย่าโม้ เมื่อตัวกะ ใส่มะเขือลงไปเลยนะ ไฟจะอ่อนนิดนึงฮะ ယႃႇမေႃး ၸႂ်ႈ ယႃႇမေႃး။ ตำถั่วเน่านะ แล้วก็ใส่ลงไปค่ะ แต่ว่าเห็ดนี่มนก็จะใส่ทีหลังนะครับ อ๋อ แล้วก็มีมะระหวาน จะมีเกลือนิดหน่อย ชูรส
ก็อยากขึ้นมือตั้งเหนือ
ขมิ้นนะ ขมิ้นเป็นสมุนไพร เป็นยานะคะ แล้วก็อีกหน่อยนิดนึง มนก็จะใส่ปลาแดกลงไป แล้วก็อะไรเขาเรียกว่าอะไร ต้องใส่พริก แต่ว่าพริกมนจะไม่ตำละเอียดนะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเขาจะกินกันไม่ได้ มนก็จะใส่ไปครึ่งแบบนี้เลย แล้วก็ปิดฝา ถ้าเกิดว่านี่มันเปื่อยแล้ว มนก็จะค่อยเอาผักหรือเห็ดลงไปนะครับ ครับพี่น้อง ตอนนี้มนก็จะเอาเห็ดลงไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยผักเลย เฮ้ย เขาก็พูดบ้าแล้วนะ ที่ละเดี๋ยวแล้วน่ะ อ๋อ แล้วก็ตามด้วยใบแมงลักค่ะ พักไว้สักพักก็ได้กินนะฮะ นะครับพี่น้อง เห็ดที่เหลือมันก็จะทำยำเห็ดนะครับ เห็ดส้มหรืออะไรเงี้ย แล้วก็จะใส่ข้าวเหนียว แล้วก็ใส่เกลือนิดนึง แล้วก็ขยำ แล้วก็ทิ้งไว้สักพักนะฮะ แล้วก็จะเอามาหมกหรือว่าจะเอาไปคั่วก็ได้นะครับ ตอนนี้ผักเราก็จะเริ่มสุกแล้ว มาครับพี่น้อง สุกแล้วครับ
แม่เฮามา ใครกิน พอมา ผักด้วย ใครกิน ก็แต่เป็นผัก
เผ็ดฮะ
เอาทั้ง เอาทั้ง ได้เอาผัก เนี่ย มาเรียน
กระเป๋าปุ่นเหรอ ฮะ น้องเปิ้ลน้องปุ่น
น้องไปแล้ว
เผ็ดไม่ใช่ มาคือเรื่องมันไม่เลย ปางเอามา ลูกว่าดังเนี่ยแบบ
นักไป
น้องเพชรกินได้เอาเข้าในเข่งในแข้ง น้ำผึ้ง พิมพ์
มา มาเลย
ไม่รู้
น้ำอุ่น
มา
น้ำอุ่นกับเจ้ากองกินน้ำอุ่น
น้ำอุ่น
เข้าไปไหม
เอา น้ำอุ่น อ่ะ ဢၢႆႈၵွင်ၼႃႇ ၵိၼ်လီလီ။
น้ำปู แกงร้อนๆ เผ็ดๆ สดๆ อร่อยครับ
ပႆဢဝ်မိူဝ်ႈၵႂႃႇတီႈတီႈၼႃႇ ၵိၼ်ပဵၼ်တီႈလူးဢႃႈ။
มา อีแบบเข้ามากินได้ไหม เฮ้ย เด้อ มาเนี่ย อร่อย เพราะลิ้นมนเจ็บเสื้อ มนน่ะเป็นซาดิส อยากจะกินอะไรเผ็ดๆ เข้าไปอ่ะครับ โอ้โห สุดยอดมากเลย แล้วมนก็จะลาพี่น้องไว้ก่อนนะครับ แล้วก็จะกินต่อกับครอบครัวนิดนึง ขอบคุณที่ติดตามครับพี่น้อง ขอบคุณครับ